สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นกรมที่มีภารกิจหลักในการสนับสนุนหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับ ให้สามารถดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านการบริหารจัดการ ควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยเครื่องมือแพทย์ โครงสร้างอาคารสถานพยาบาล การบริการและการคุ้มครองประชาชนด้านระบบบริการสุขภาพ ให้ได้รับบริการที่มีมาตรฐานและปลอดภัย
โดยการดูแลควบคุมและกำกับสถานพยาบาลของเอกชน ทั้งโรงพยาบาลและคลินิก รวมไปถึงสถานประกอบการเพื่อสุขภาพต่างๆ เช่น นวดเพื่อสุขภาพ สปาเพื่อสุขภาพ ให้มีการดำเนินการที่ได้มาตรฐาน และเป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งนอกจากประชาชนชาวไทยจะได้รับการบริการที่ดีแล้ว ก็ยังเป็นการส่งเสริมนโยบาย Medical Hub และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศ สร้างรายได้ถึงปีละกว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ขณะเดียวกันก็มีการส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบสุขภาพภาคประชาชน โดยการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ให้มีความรู้ความชำนาญทางสุขภาพในสาขาต่างๆ เพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพของคนในชุมชน และที่สำคัญยังคอยสอดส่องเฝ้าระวังการทำงานของหน่วยงานภาครัฐให้เกิดความโปร่งใส รวมทั้งยังมีการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชน โดยกระบวนการสุขศึกษาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงกฎหมายที่มีอยู่เดิม และพัฒนากฎหมายใหม่ๆ ให้ทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก อย่างเช่น กฎหมายเกี่ยวกับการอุ้มบุญเป็นต้น ส่วนการคุ้มครองประชาชนด้านการบริการสุขภาพ นอกจากจะมีการเฝ้าระวังและการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้ว ยังได้มีการจัดช่องทางให้ประชาชนได้แจ้งข้อมูลสถานพยาบาลเถื่อน หมอเถื่อน ผ่านระบบ call center และ Facebook ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ และดำเนินการตามกฎหมายอีกด้วยครับ
และทั้งหมดนี้ก็เพื่อพิทักษ์สิทธิของประชาชน ให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน อันจะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ